สวัสดีครับ ใครที่ขับวีโก้อยู่นะครับ เนาะมีกลิ่นมีเสียงเข้านะครับ เนาะให้ก้มดูตรงนี้เลยครับ รถที่ใช้นานๆไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นยางหุ้มพวงมาลัยนะครับ แกนพวงมาลัยมันขาดแล้วนะครับ พอไปเจอฝนครับ ดูครับ ลอยน้ำครับ เนาะ ลอยน้ำ น้ำมันกระเด็นเข้านะครับ ก็ ลองดูแลรักษานะครับ ตอนนี้ก็กำลังรื้อ เปลี่ยนนะครับ ซื้อของมาเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ รื้อยับ เนาะ รื้อยับเลยวีโก้ ใครที่ ยางแกนพวงมาลัยเสื่อมมันขาดอย่างนี้นะ เนี่ย เนาะ ก็ เปลี่ยนได้แล้วนะครับ ของใหม่ ตรงนี้ รื้อบานครับรื้อบาน โอ้ นึกว่าจะรื้อเยอะขนาดนี้ โอ้โห สุดๆดูแกนพวงมาลัย ยอยนะยอย อันนี้เรียกยอยนะ โอ้ mark ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตอนประกอบเข้าเดี๋ยวจะยุ่งนะครับ